ห้า ผลไม้น้ำตาลไม่สูง คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพรีมดูแลเบาหวานนะคะ หลายๆคนนะคะถามน้องพรีมเข้ามาว่า อ่า ผลไม้อะไรบ้างที่คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้นะคะ อย่างแรกเลยที่พรีมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นฝรั่งนะคะ ฝรั่งเนี่ยคือ อ่า มีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ แล้วก็ดัชนีค่าน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ สามารถทานได้เลยนะคะทุกคน ไม่ทำให้ค่าน้ำตาลสูงจนเกินไปนะ ใช่ค่ะ อย่างที่สองก็คือ อ่า แก้วมังกรนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือ อ่า ส้มโอค่ะ แล้วก็อย่างที่สี่นะคะ ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ สามารถทานได้เหมือนกันนะคะทุกคน อย่างที่ห้าเนี่ยก็คือแอปเปิลเขียวนะคะ ก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ โดยผลไม้ทั้งห้าอย่างนี้นะคะ คนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้เลยนะคะ เพราะว่าค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ ทานเนี่ยก็จะไม่ได้ทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดมันสูงจนเกินไปนั่นเองค่ะ แล้วผลไม้ที่ควรจะหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ก็คือจะเป็น อ่า ผลไม้ที่เป็นทุเรียนนะคะ ลำไย ลิ้นจี่ หรือเงาะนะคะ เพราะว่า อ่า ผลไม้พวกนี้นะคะ มีค่าดัชนีน้ำตาลที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะคะ ถ้าคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย พรีมแนะนำให้หลีกเลี่ยงจะดีที่สุดนะคะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ พรีมจะมีตัวช่วยดีๆสำหรับผู้ป่วยเบาหวานโดยตรงเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ กลูแคร์นะคะ อันนี้จะเป็นอาหารเสริมสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มีสมุนไพรทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดเลยนะคะ จะช่วยโดยตรงในเรื่องของเบาหวาน ความดัน ไขมัน และก็ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของอาการแทรกซ้อน มือเท้าชา ตามัว ปัสสาวะบ่อย สมรรถภาพทางเพศได้นะคะ ใครสนใจอยากปรึกษาหรือสอบถามสามารถแอดไลน์มาคุยกับพรีมก่อนได้เลยนะคะ